และตอนนี้ครับเรากำลังยืนอยู่หน้าครับโครงการครับบ้านกลางเมืองวัชรพลครับต้องบอกว่าก่อนจะเข้าโครงการยังไม่ต้องเข้าโครงการเลยปุ๊บเนี่ยขออนุญาตหยุดตรงก่อนตรงนี้แป๊บหนึ่งเพราะมันมีจุดเด่นที่เรียกได้ว่าก่อนเข้าโครงการก็ต้องเจอแล้วนะฮะก็เรื่องของ location นั่นเองครับถ้าผมต้องนิยามของโครงการนี้ผมต้องเรียกมันว่าชีวิตดีดีไม่มีรถติดครับมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้จะมาเล่าให้พวกเราฟังครับโครงการนี้นะครับตั้งอยู่บนถนนสุขาภิบาลห้าครับหรืออยู่ในย่านของวัชรพลสายใหม่นั่นเองครับซึ่งต้องบอกว่าโครงการนี้เองจริงๆแล้วก็ถือว่าอยู่ออกมานอกเมืองพอสมควรนะครับแต่ว่ามองอีกมุมหนึ่งก็คือมันจะทำให้เราได้อยู่ในสภาวะที่มันไม่ค่อยแออัดอะและที่สำคัญที่สุดเลยนะจุดเด่นที่นี่คือคือการเดินทางสะดวกมากจริงๆเหตุผลเพราะโครงการนี้เนี่ยตั้งอยู่ครับใกล้กับนะทางลงนะด่านสุขาภิบาลห้าของทางด่วนอาจณรงค์รามอินทรานั่นเองครับใกล้ถึงขนาดที่ว่าจะขึ้นลงทางด่วนนี่นะไม่ต้องวิ่งเข้าเส้นสุขาภิบาลห้าเลยใช้เวลาขึ้นลงเนี่ยประมาณเพียงแค่สองนาทีทั้งขาไปขากลับครับและที่บอกไปแล้วนะครับว่ามันจะขึ้นไปบนเส้นทางด่วนเนาะเส้นถนนเส้นนี้ถ้าเกิดวิ่งเข้าไปในเมืองปุ๊บเนี่ยจะตรงเข้าไปเชื่อมต่อเข้ากับถนนเอกมัยรามอินทราซึ่งต้องบอกเลยครับว่าทำให้สามารถที่จะเดินทางเข้าไปแล้วก็เข้าเมืองได้อย่างง่ายดายวิ่งตรงไปนิดเดียวปุ๊บเนี่ยก็จะเลี้ยวขวาเข้าทางด่วนพระรามเก้าได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถ้าจะไปออกนอกเมืองวิ่งไปทางฝั่งทางตอนเหนือครับก็จะวิ่งไปบรรจบกับที่ถนนกาญจนาจากกาญจนาปุ๊บเนี่ยขึ้นตรงไปบางปะอินลงไปทางล่างไปบางนาได้ด้วยเช่นเดียวกันนั่นหมายความว่าจากจุดตรงนี้เองเนี่ยจะเดินทางไปไหนครับได้หมดเลยจะไปทางเหนืออยุธยาไปทางใต้บางนาไปสุวรรณภูมิไปในเมืองพระรามเก้าเรียกได้ว่าครบถ้วนเสร็จสรรพจริงๆถ้านะใครเคยมีประสบการณ์อยู่นอกเมืองแล้วเจอรถติดเข้าเมืองอยากโครงการนี้ต้องรอจริงๆต้องมาดูจริงๆให้ได้ครับว่ามันจะสะดวกสบายขนาดไหนครับ โครงการนี้มีพื้นที่ทั้งหมดครับ สิบสี่ ไร่กับ ห้าสิบสอง ตารางวา มีทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ยูนิต ซึ่งถ้าจัดได้ว่าเป็นโครงการที่ไม่ได้มีขนาดใหญ่มากนะครับทำให้มีความสงบค่อนข้างมากครับ รูปแบบของบ้านนะครับ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้แล้วมีพื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะฮะ แล้วก็เป็นทาวน์โฮมสามชั้น ซึ่งทุกหลังนี้จะมีเหมือนกันหมดเลยทั้งโครงการทำให้มีดูแล้วมีความเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างมากครับ ภายในโครงการเนี่ยเขาจะมีการแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนครับ เป็นส่วนที่อยู่อาศัยแล้วก็ส่วนที่เป็นส่วนกลาง พื้นที่ส่วนกลางนี้จะตั้งอยู่ทางด้านหน้าของโครงการนะฮะแล้วก็แยกออกจากทางส่วนลูกบ้านอย่างชัดเจนทำให้เข้าถึงได้สะดวกนะครับใช้งานได้เร็ว และรวมถึงคือไม่ไปสร้างความวุ่นวายให้กับลูกบ้านด้วยเช่นเดียวกัน การจัดผังถนนของโครงการก็จะมีหนึ่งถนนหลักครับแล้วก็แยกเข้าไปเข้าไปถนนซอย ซึ่งถนนซอยแต่ละเส้นนี้จะลึกไม่มากทำให้การดูแลรักษาความปลอดภัยเป็นไปได้ค่อนข้างง่ายมากๆครับสำหรับจุดที่ผมยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยเป็นส่วนกลางของโครงการนั่นเองครับซึ่งมีพื้นที่ที่ขนาดค่อนข้างใหญ่พอสมควรลูกบ้านสามารถที่จะมาเปิดมาทำกิจกรรม เล่นกีฬาออกกำลังกายได้อย่างสบายๆนะครับ และก็ส่วนทางด้านซ้ายของผมนี่เองครับเป็นที่นั่งนะครับซึ่งเอาไว้สำหรับรับแขก outdoor ได้ แล้วก็ทางด้านขวาของของผมเองเนี่ยก็จะเป็นคลับเฮาส์นั่นเองครับ สิ่งแรกที่สัมผัสได้ก็คือว่าโครงการนี้เนี่ยเขาจะมีการออกแบบที่ดูมีเอกลักษณ์แล้วก็มีความทันสมัยมากๆครับ แบ่งเป็นส่วนๆอย่างชัดเจนครับจุดเริ่มต้นอันแรกนี่เป็นน้ำพุตรงนี้นั่นเองครับทางด้านหลังนี้จะเป็นสระว่ายน้ำซึ่งจะมีทั้งสระเด็กและสระผู้ใหญ่ปนอยู่ในพื้นที่เดียวกันมีการแบ่งสัดส่วนกันอย่างชัดเจนเรียบร้อยแล้วนะครับในส่วนของด้านบนนี้นะครับเป็นส่วนของห้องออกกำลังกายนั่นเองครับซึ่งเป็นส่วนที่มีอุปกรณ์ครบครันมากและจุดเด่นของห้องตรงนี้เองก็คือว่าการที่มีกระจกล้อมรอบนะครับนั่นหมายความว่าในขณะที่เราออกกำลังกายอยู่เราสามารถที่จะมองลงมาปุ๊บเห็นสระว่ายน้ำได้ ในทำนองเดียวกันพอมองไปข้างๆปุ๊บก็จะสามารถที่จะเห็นบรรยากาศได้ทั้งโครงการเลยนั่นตรงนี้เป็นจุดที่ผมชอบมากๆ การที่เราได้ออกกำลังกายสามารถที่จะเห็นบรรยากาศได้โล่งๆนี่เป็นบรรยากาศที่แบบฟินมากๆ และถัดมาจากห้องยิมเองด้านทางด้านข้างๆนี้ก็จะเป็นห้องนิติบุคคลนั่นเองครับนั่นหมายความว่าที่นี่ออกแบบมาให้มาที่ส่วนกลางมาที่เดียวจบได้ทุกเรื่องเลยครับสระว่ายน้ำที่นี่ครับใช้ระบบเกลือทั้งหมดนะครับแล้วก็ดีไซน์นี่จะเป็นแบบ Infinity Edge Pool ก็คือมีน้ำล้นออกมาทางด้านข้างครับ modern มากๆ พื้นที่ของสระเนี่ยมีขนาด สิบหกคูณหก เมตรนะครับความลึก หนึ่งจุดสอง เมตร และมีการแบ่งสัดส่วนเป็นของเด็กอย่างชัดเจน ความลึกอยู่เพียงแค่ ศูนย์จุดหก เมตรเท่านั้นครับอยากให้พวกเราสังเกตว่าโครงการนี้เขาคุมโทนจริงๆนะโคนโทนหลักก็เป็นโทนสีขาว ควบรวมกับสีฟ้าของน้ำและพอเราอยู่ในน้ำเพื่อเราลองจินตนาการว่าเรากำลังว่ายน้ำไปแล้วดูไปปุ๊บมันจะตัดด้วยสีเขียวของธรรมชาติ ซึ่งตรงนี้บอกได้เลยครับว่าแสดงความใส่ใจในการออกแบบของเขาจริงๆครับถนนภายในโครงการนี้ครับจะเป็นส่วนที่รถวิ่งสวนทางกันได้นะครับแล้วก็พอเข้ามาปุ๊บเนี่ยอันแรกก็จะเห็นเลยคือวงเวียนตรงนี้ครับคือบรรยากาศตรงนี้ทางเข้านี่แกรนด์มากๆแล้วก็ถนนหลักของโครงการนี้กว้างถึง สิบสอง เมตรถนนรองยังกว้าง เก้า เมตรเลยนะครับแล้วตอนโครงการนี้จะมีการติดกล้อง ซี ซี ที วี รอบโครงการเลยทีเดียวนะสำหรับทางเข้าของโครงการนะฮะจะเป็นประตูเลื่อนไฟฟ้าอัตโนมัติครับตลอดเวลาจะมีรปภดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเพื่อความปลอดภัยของลูกบ้านนะครับ ในส่วนของพื้นที่นะครับของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ตารางเมตรนะครับแต่เนื้อที่ดินก่อน สามสิบสองจุดเก้า ตารางวา ซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าโหมันเด่นมากๆ เพราะเนื่องจากว่าบ้านในโครงการนี้ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมีเนื้อที่อยู่ช่วงประมาณ สิบแปดถึงสิบเก้า ตารางวานั่นเองครับมีหลังที่มีไซส์ขนาดนี้แล้วมีเนื้อที่ขนาดนี้นี่มีไม่มากครับหน้ากว้างของเขาเองเนี่ยก็อยู่ที่ ห้า เมตรด้วยกันสามารถจอดรถได้สองคัน แต่ก็อย่างว่านะครับว่าด้วยความที่มันเป็นบ้านหลังในสุดเนี่ยมันก็ทำให้เราสามารถที่มีที่จอดรถก็ตรงนี้นั่นเองครับได้เพิ่มอีกหนึ่งที่เต็มๆนะครับซึ่งอันนี้เหมาะมากๆเลยสำหรับครอบครัวที่คิดว่าจะอยู่กันยาวๆครอบครัวที่คิดว่าในอนาคตจะมีคนเพิ่มอยู่แล้ว สิ่งที่มาพร้อมกับคำว่าบ้านหลังในสุดนั่นก็คือว่าความเป็นส่วนตัวมากๆนั่นเองครับและตรงนี้เองครับเป็นส่วนเนื้อที่ที่เพิ่มเติมขึ้นมาถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับสามารถที่จะใช้ทำอะไรได้หลายอย่างมากเลยถ้าเกิดเป็นกรณีที่มีเด็กนะครับก็ทำเป็นสนามเด็กเล่นได้ สบายๆหรือก็สามารถทำเป็นอีกห้องหนึ่งนะครับให้สำหรับผู้สูงวัยอยู่ได้สำหรับใครบางคนครับเป็นพ่อค้าออนไลน์ครับทำตรงนี้เป็นออฟฟิศได้เลยให้พนักงานมาเข้ามาตรงนี้ไม่ต้องเข้าไปในตัวบ้านซึ่งต้องบอกว่าการที่มีทาวน์โฮมแบบนี้เนี่ยการซื้อทาวน์โฮมเนี่ยเป็นจุดที่ดีเพราะว่าเราสามารถที่จะหาบ้านในราคาที่ไม่สูงมากแล้วก็ใน location ที่ได้โดยเฉพาะใน location แบบนี้เนี่ยหาได้ยากมากๆและรวมถึงมีฟังก์ชันใช้งานครบแต่ปัญหาของการมีซื้อทาวน์โฮมก็คือว่าหลายๆครอบครัวก็คือพอซื้อทาวน์โฮมมาปุ๊บเนี่ยมันมีข้อจำกัดในเรื่องของพื้นที่ทำให้มันไม่ค่อยสะดวกเวลาที่เราจะขยายครอบครัวในอนาคตแต่หลังนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าเขาตอบโจทย์แก้ปัญหาให้กับเราเรียบร้อยแล้วถัดเข้ามาครับจะเป็นส่วนของตัวบ้านนั่นเองครับบ้านหลังนี้จะมีประตูเข้าสามทางทางด้านหน้าทางด้านหลังและทางด้านข้างนะครับซึ่งหลังนี้เนี่ยพิเศษมากๆเลยอย่างที่เห็นนะครับว่าจะเป็นบ้านที่เรียกได้ว่ายังไม่เคยผ่านการใช้งานมาเลยแม้แต่นิดเดียวนะครับข้อดีของแบบบ้านแบบนี้ก็คือว่าจะทำให้เราสามารถที่จะตกแต่งได้อย่างแบบที่เราอยากจะได้อะสไตล์เราร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เองครับจะเป็นประตูบานเลื่อนนะครับซึ่งสามารถที่จะเข้ามาถึงตัวบ้านได้นะทางด้านหน้าบ้านเองเนี่ยก็อยู่ในทางทิศใต้นั่นหมายความว่าลมจะเย็นมากๆนี่ตอนนี้นะตอนนี้เป็นช่วงตอนบ่ายแล้วแล้วเราก็ยืนอยู่จะไม่เปิดแอร์ไม่ไม่ได้เปิดแอร์ด้วยซ้ำเนี่ยก็ยังมีลมโชยเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะครับสังเกตนิดนะครับว่าตรงนี้เป็นพื้นยกระดับนะทำให้ตัวฝุ่นเนี่ยหรือว่าเศษผงจากข้างนอกเนี่ยไม่เข้ามาในตัวบ้านนั่นเอง ส่วนในพอเข้ามาข้างในแล้วปุ๊บเนี่ยจุดเริ่มต้นคือส่วนแรกเลยนี่คือเป็นส่วนหอห้องนั่งเล่นนั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เองเนี่ยทางโครงการเขาได้ออกแบบผนังตัวนี้ขึ้นมาเพื่อจะสามารถที่จะเอาทีวีมาใส่ home theater มาใส่ได้เรียบร้อยถัดมาเนี่ยจะเป็นส่วนเชื่อมต่อเข้ากับด้านหลังบ้านที่กินมุมกินข้าวนั่นเองเริ่มจากเราสามารถที่จะตั้งตู้เย็นได้ตรงนี้มีเคาน์เตอร์ครับเป็นรูปตัว L นะครับทำครัวแบบฝรั่งก็ได้หรือว่าใช้เป็นเคาน์เตอร์ในการวางกับพงกับข้าวก็ได้สำหรับคุณแม่บ้านและตรงกลางตรงนี้เองครับสามารถที่จะวางโต๊ะกินข้าวได้นะขนาดจุประมาณ สี่ถึงหก คนครับจุดเด่นข้อหนึ่งของบ้านหลังนี้ด้วยความที่เป็นบ้านหลังมุมจะสังเกตว่าเวลาที่เรามีประตูได้สองทางปุ๊บเราสามารถที่จะเรียกได้ว่ากินข้าวมีปาตรงปาร์ตี้อยู่ปุ๊บพาเพื่อนมามาทานข้าวสังสรรค์กับเพื่อนอยู่ตรงนี้แล้วก็มีเด็กๆเข้ามาด้วยเราก็สามารถที่จะปล่อยให้เด็กๆเข้าไปเล่นอยู่ข้างๆบ้านได้เลยโดยที่เราสามารถที่จะมองเห็นเขาได้จากข้างในบ้านนี่เองนะครับทีนี้เผื่อว่าใครยังไม่เห็นยังไม่เห็นภาพนะครับว่าเอ๊ะจะหน้าตาเป็นแบบไหนเดี๋ยวจะให้เห็นดูรูปแบบของบ้านตัวอย่างครับ ครับส่วนตรงนี้ครับเป็นห้องน้ำนะห้องน้ำแบบ powder room หมายความว่าใช้ห้องน้ำได้แต่ว่าอาบน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ถัดมาอีกนิดเดียวเนี่ยก็จะเป็นประตูเอาไว้เก็บของและถ้าเกิดเราสังเกตโดยภาพรวมของบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้นี่ขนาดเป็นช่วงตอนกลางวันธรรมดาซึ่งตอนนี้ข้างนอกเนี่ยค่อนข้างจะครึ้มฟ้าครึ้มฝนจะสังเกตได้ว่าแสงดีค่อนข้างมากมาจากรอบทิศทางเลยก็ว่าได้ตรงนี้เนี่ยเป็นจุดต่างจากบ้านหลังอื่นทั้งหมดส่วนในพื้นที่ชั้นสองเนี่ยนะครับจะเป็นพื้นที่ที่มีสองห้องนอนแล้วก็หนึ่งห้องน้ำด้วยกันนะครับพอเราเดินมาถึงพื้นที่ของชั้นสองปุ๊บเนี่ยตรงนี้จะเป็นโถงบันไดซึ่งเป็นตรงกั้นระหว่างห้องนอนทั้งสองห้องห้องนอนที่หนึ่งอยู่ด้านหน้าห้องนอนที่สองอยู่ด้านหลังและก็มีห้องน้ำเอาไว้ใช้ร่วมกันได้ด้วยครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างของห้องนอนที่หนึ่งในชั้นสองกันนะครับ ห้องนอนนี้เนี่ยก็จะเป็นห้องนอนขนาดสี่เหลี่ยมผืนผ้าตรงนี้เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ฝั่งนู้นเนี่ยก็จะเอาไว้วางเตียงนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยแบ่งโซนดีๆเนี่ยตรงนี้เนี่ยเป็นตู้เสื้อผ้าได้ ตู้วางทีวีได้ และที่สำคัญตรงนี้ฮะจัดมุมเล็กๆเอาไว้สำหรับเป็นโต๊ะอ่านหนังสือ นั่งอ่านปุ๊บสามารถดูวิวบรรยากาศได้ด้วย ไม่เครียดจนเกินไป และขยับมาอีกนิดนึงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นประตูนะครับที่สามารถที่จะออกไปสู่ระเบียงหน้าบ้านได้ ตรงนี้เป็นระเบียงเล็กๆนะครับสามารถสามารถที่จะเห็นบรรยากาศหน้าบ้านได้ ถ้าเอาแบบง่ายๆ ก็คือว่าสำหรับบ้านไหนเป็นห้องนอนไซส์น่ารักนะครับฟังก์ชันครบบรรยากาศได้ไม่แออัดไม่คับแคบจนเกินไปครับพอออกมาจากห้องนอนปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นกลับมาที่โถงเหมือนเดิมแล้วตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับฟังก์ชันครบครับแล้วก็เดินตรงมาเรื่อยๆปุ๊บก็จะเป็นห้องฝั่งของห้องนอนที่สองนั่นเองไซส์เหมือนกัน shape เหมือนเหมือนกันนะครับในส่วนของชั้นสามนะครับก็จะเป็นส่วนของ master bedroom แล้วก็พื้นที่อเนกประสงค์นั่นเองนะครับพอมาถึงชั้นสามตรงนี้ปุ๊บเนี่ยจะเป็น hall เดินได้เช่นเดียวกันนะครับมีทางเข้าห้องนอนอยู่ฝั่งนู้น ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้และตรงนี้เองครับเป็นพื้นที่อเนกประสงค์ครับซึ่งสามารถที่จะเอาไว้ใช้ทำได้หลายๆฟังก์ชัน อย่างเช่น อาจจะออกมาเป็น Family Room ก็ได้เนอะมีโซฟาตรงนี้นะมี Home Theater ดูหนังฟังเพลงได้เลยในมุมตรงนี้นั่นเอง หรือสำหรับคุณผู้ชายหรือคุณผู้หญิงครับที่ต้องการใช้เป็นออฟฟิศเนี่ยก็สามารถที่จะมีโต๊ะทำงานตรงนี้ได้นะฮะแล้วก็มีโซฟาเล็กๆตรงนี้เอาไว้เป็นมุมแบบนั่งคิดนั่งทำงานเงียบๆของตัวเองได้ด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนเชื่อมต่อตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องห้องน้ำเองครับเป็น full function แล้วก็เป็น hallway ที่เราจะเดินเข้ามาปุ๊บมีระยะนิดนึงเว้นระหว่างห้องตรงนู้นกับห้องนอนของเรานั่นเองครับ และห้องนี้ครับเป็นห้อง master bedroom ครับซึ่งเป็นห้องที่มีพื้นที่เรียกได้ว่าใช้งานได้เต็มที่นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่เอาไว้วางเตียงนั่นเองนะครับเถิบมาอีกนิดนึงเนี่ยก็จะเป็นระเบียงนะครับก็สามารถที่จะออกไปแล้วก็ดูบรรยากาศสบายๆได้ ข้อดีของบ้านหลังนี้ก็คือว่าพอห้องนี้อยู่ชั้นสามแล้วเนี่ยแล้วเป็นบ้านหลังมุมปุ๊บเนี่ยพอเรามองตรงนี้ปุ๊บทำให้เป็นมุมกว้าง แล้วก็มีต้นไม้อยู่ตรงนี้ครับทำให้บรรยากาศ โอเคมากๆครับ จุดเด่นมาก ๆ ของการดีไซน์ห้อง Master Bedroom ของ Town Home แห่งนี้นะครับก็คือว่ามีฟังก์ชันครบมาก ๆ ดูตรงนี้นะครับว่าตรงนี้เองนะครับสามารถที่จะทำเป็นตู้วางทีวีได้มีมีดูหนังฟังเพลง Home Theater ได้นะครับ แต่ไม่จบแต่เพียงแค่นี้ครับ มาดูต่อครับ พื้นที่ด้านข้างๆออกแบบมาเอาไว้ให้สามารถที่จะทำเป็น walk in closet ได้เลย คุณผู้หญิงครับ คุณผู้ชายครับ ตรงนี้เองเนี่ยถ้าเป็นตู้เสื้อผ้ายาวๆเนาะก็สามารถที่จะเอาเสื้อผงเสื้อผ้าแขวนได้อย่างเต็มที่ไฟข้างบนเปิดพร้อมเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนผนังฝั่งนี้เนี่ยก็สามารถที่จะเอาไว้แขวนของเล็กๆน้อยๆได้อย่างเช่น earring นู่นก็มาแขวนเป็นประดับตรงนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน และต่อมาเดินผ่าน walk in closet เข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยก็จะไปถึงส่วนของที่เป็นห้องน้ำครับ ตรงนี้เนี่ยอยากชี้ให้เห็นความละเอียดนะของเจ้าของโครงการนิดนึงนะครับว่าสุขภัณฑ์ที่เขาใช้นี่ก็เป็นสุขภัณฑ์ American Standard จริงๆแล้วแม้แต่เรื่องของท่อระบายน้ำเองเนี่ยตัวกระเบื้องเองเนี่ยเขาก็ดีไซน์มาให้มันเป็น กลมกลืนกับตัวพื้นนะเห็นไหมฮะซึ่งถือว่าโหคิดได้ละเอียดมากๆจริงๆนะครับมันจะดูเนียนสวยไปด้วยเหมือนกันหมด แล้วส่วนผนังที่เขาใช้เนี่ยก็จะเริ่มมาโทนสีขาวแล้วก็สีเทาเพราะว่ามันดูสะอาดในขณะเดียวกันเนี่ยทางด้านล่างเป็นสีเทาปุ๊บเนี่ยทำให้มันไม่สกปรกง่าย แล้วก็คุณพ่อบ้านแม่บ้านดูแลได้ง่ายมากๆครับ คนที่จะเข้ามาอยู่ในบ้านหลังนี้เนี่ยจะเป็นคนที่แบบว่าเพิ่งเริ่มมีครอบครัวหรือว่ามีครอบครัวขนาดกลางที่วางแผนเตรียมความพร้อมนะที่จะมีการขยายครอบครัวในอนาคตด้วยเช่นเดียวกัน และรวมถึงมองหาทาวน์โฮมครับที่ราคาเข้าถึงได้ฟังก์ชันครบแต่ที่สำคัญมีความรู้สึกว่าคล้ายๆบ้านเดี่ยวเพราะมีมีเนื้อที่แล้วก็มีความเป็นส่วนตัวค่อนข้างสูงครับ โดยสรุปแล้วนะครับว่าจุดเด่นของโครงการนี้เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ location ที่ใช่นะครับใกล้ทางด่วน หนึ่งถึงสอง นาทีจากทางด่วนมาปุ๊บแทบจะเรียกได้ว่าไม่ต้องเจอรถติดเลยกันทั้งชีวิตก็ว่าได้ Facility ครบฟังก์ชันสวย ห้องโรงยิมเองก็อยู่ชั้นบนมองเห็นวิวได้ชัดเจน และที่สำคัญบ้านหลังนี้ โครงการนี้ทั้งโครงการดีแล้วแต่บ้านหลังนี้เด่นที่สุดก็คือว่าเป็นบ้านหลังมุม ฟังก์ชันครบทุกอย่างมีพื้นที่ครบขยายเพื่อการเติบโตได้มีพื้นที่จอดรถครบถ้วนสมบูรณ์แบบที่สำคัญราคาโดนมากๆเลยครับผมบอกดีลนี้เป็นดีลที่ห้ามพลาดจริงๆ